อ้าวไม่มีใครจับเกือบยิงแล้วมาให้ณกรดีกว่าเรียบร้อยครับนับหนึ่งครับ Nakorn Jaisanuk กับทางอัธพงศ์อัธพงศ์ออกขวามาปั้นให้ณกรคนเดียวโล่งโล่ง เสมอแล้วครับสามสิบเอ็ดเท่ากัน นี่เป็นลูกสามคะแนนของทาง Nakorn Jaisanuk ครับ ชนะทิพย์เปิดมาณกรอีกแล้วโอ้โห พอเครื่องติดและติดยาวเลยครับ สามลูกเลยนะครับ Nakorn Jaisanuk ตั้งแต่ลงมานะครับผู้เล่นก็ไม่ได้เน้นนะครับโดนตัดบอลโดยไทเลอร์ให้มา Nakorn Jaisanuk โอ้โห ไทเลอร์ดีใจตั้งแต่ส่งบอลออกไปจากมือตัวเองเลยนะครับ แล้วณกรครับสามคะแนน ดึงจังหวะนิดนึงแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ลง ตามไปเก็บได้ครับณกรยิงเร็วเลยอู้หูย เจ้าตัวนี่ยิ้มเลยครับ ณกร ณกรเคาะหาเพื่อนไม่มีใครมายิงซะเลยโอ้โห ลูกที่หกครับ Nakorn Jaisanuk